ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V Oh my god วันนี้ก็มาอยู่กับ Bartender นะจ๊ะทุกคนเราจะรู้แล้วนะว่าแบบเราจะมารีวิวประดับอะไรเราจะมารีวิวประดับ Bartender เนาะของซีซั่นนี้นี่ เครื่องประดับนี่ Oh my god เป็น skin ระดับ S เนาะคือสวยมากดู ไหนหมุนซินี่ สวยอ่ะ feel แบบมันเป็นเรือปะแล้วก็แบบมีอะไรไม่รู้ม่วงอยู่ข้างใน มันเป็นชั้นผสมเครื่องดื่มเนาะก็คือสวยมากแค่ข้างนอกก็ดูแบบแค่ประดับตัวประดับก็สวยแล้วไปดูในเกมกันดีกว่าจะสวยขนาดไหนทุกคนเอฟเฟกต์จะเลิศขนาดไหนไปดูกันเลยโอเคเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราเสียงดังไม่ได้เนาะตอนนี้มันดึกแล้วเราแบบเราอยู่หอเนาะเดี๋ยวคนอื่นตื่นเราก็จะแอบกระซิบกระซิบหน่อยเนาะคลิปเนี้ยเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะมันแบบมันไม่มีเวลาอัดจริงๆเราเรียนทั้งวันปุ๊บตอนเย็นมาก็คือแบบไปหากินข้าวมาก็ดึกแล้วอะไรแบบเนี้ยมันไม่มีเวลา ก็คือตอนนี้มาอัดตอน4 ทุ่ม <laughs> 4 ทุ่มนะคะดูเอาไว้ ก็อยากให้ทุกคนดูอะเนาะงั้นเราก็มาปั่นก่อนเลยเริ่มจากการปั่นนะคะไอเกม Identity V ไม่มีอะไรค่ะมีแค่ปั่นอย่างเดียวเนาะชีวิต ก็มีแค่ปั่นกับจุกนั่นแหละ ตอนนี้ก็ปั่นไปก่อนเอฟเฟกต์ฉันจะบอกว่าเอฟเฟกต์ประดับสวยมากฉันจะบอกให้อุ๊ยผีตัวใหม่อ่ะเจอผีตัวใหม่เยอะมาก Identity V ก็คือผีตัวใหม่ระบาดค่ะ อุ๊ยหัวใจเต้นอย่าบอกนะว่า ไม่มาหรอกมั้งอย่านะ <laughs> จูกไม่เป็นอ่ะมันแบบ มันตัวใหม่อ่ะเราจูกไม่เป็นอ่ะงง ผีไล่หรือเปล่าหรือว่าเราจะมานั่งปั่นให้คนดูมาดูกันเลย <laughs> ว้ายนางจะเสกมาหาเราปะน่าทำไมนางง้างแบบนั้นน่ะ โอ้ my god ไม่หรอกมั้ง <laughs> หลอนมากเลยเนี่ยหลอน ว้ายนางเจอแพทริเซียโอ้ไม่ใช่สิแพทริเซียเข้าไปช่วยอุ้ย บิงตบเลยอ่ะเดี๋ยวเครื่องเสร็จเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกว่า จังหวะนี้เราไม่ช่วยไม่ได้เราไหมคะ เดี๋ยวเจอเลยอุ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามา ไม่เอานะคะ ว้ายนางไล่ใครอ่ะ งั้นเรารีบปั่นให้เสร็จดีกว่าใครมา อุ้ยทหารรับจ้างมา ลูกค่ะงั้นก็เอาเหล้าไปกินค่ะตัวบีอยู่ไหนวะนี่เอาไปกินกูอุ้ย อุ้ยเอฟเฟกต์ผสมเหล้าสวยมากว้ายว้ายหีบัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะเอฟเฟกต์เพื่อนกินเหล้าสวยมากโอ้ยหลบก่อนค่ะจังหวะนี้อย่าเพิ่งดูเอฟเฟกต์เนาะอุ้ยดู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 สิเอฟเฟกต์อยู่กับเพื่อนสวยมากน่ะ <laughs> ผีไล่ก็อยากจะให้ดูเอฟเฟกต์ตลกเวอร์ โอ้ ประดับสวยอะเอาจริงๆคุ้มนะเนี่ยฉันว่าแบบ ถ้าแบบใครเล่นเซอร์ เปิดหามาไว้ก็ไม่แย่เนาะประดับสวยมากว้ายเพื่อนช่วยกันแล้ว จังหวะนี้ยังไงคะทำอะไรไม่ได้ก็ไปปั่นค่ะว้ายแพทริเซีย เธอรอดได้ไงน่ะเขาไปเอาทหารรับจ้างหรอ งั้นเราก็มาปั่นค่ะ เพื่อนมาแล้วเราชงเหล้าพอดีเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนเอาเหล้าให้เพื่อนกินแต่ตอนนี้เพื่อนติดไทยอยู่ ลมละเอาไปกินโอ้ยเอฟเฟกต์สวยมากดู โอ้ยสวยเกินอ่ะมันสวยจริงๆอ่ะมันเอฟเฟกต์แบบเลิศ เลิศ โอ้นะอีปลอเปิดประตูฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกัน ยังไงคะว้ายเพื่อนล้มแล้วจุดแอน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 โอ้ my god ตุบว้ายบิงยัดเลยนางไม่มี tele เดี๋ยวเราแอบอยู่แถวๆนี้ก่อนละกัน แบบรอช่วยเพื่อนเพื่อจะได้ออกสีอะไรแบบเนี้ยเก๋ๆเนาะโอ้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 มาร์คฉันด้วยแบบนี้มันยังไงเอาทานแล้วสร้างออกไปแล้วไม่สนใครด้วยโอ้ my god ว้ายหัวใจเต้นอย่าบอกนะว่ามาน่ะ อย่ามานะคะอย่ามานะคะหนูแค่มาเดินเล่นเอง อุ้ยเพื่อนไปช่วยกันละโอเคงั้นเราไปเปิดประตูดีกว่า ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอ้าวพี่ยอมแพ้ ตลกมาก พี่ยอมแพ้ มาอีกตาหนึ่งค่ะอีกตาหนึ่งเนาะก็คือแบบอุ้ยพี่ยอมแพ้ตลกมากอยู่ดีๆก็แบบกดยอมแพ้ Amazing Thailand ก็คือแบบฉันก็คือยังไม่ทำอะไรฉันก็คือเดินโง่ๆปั่นโง่ๆแบบไม่โดนใครไล่แจกเหล้าให้เพื่อนอย่างน้อยตามเมื่อกี้ก็ได้ดูเอฟเฟกต์เนาะตานี้เราก็มาปั่นอีกเช่นเคยมันไม่รู้ว่าจะได้ดูอะไรไหมเอ่ย ทำไมเขาแบบ ชอบมาแย่งเครื่องหรือว่าฉันมาแย่งเครื่องอะตรงกลางก็ไม่มีอีกโอ้ยเดินไปตรงนั้นละกัน ไปสู่ศาสตร์อย่าบอกนะว่ามีคนปั่นอะจะกรี๊ดเลยนะเนี่ยงั้นเราก็มาปั่นสู่ศาสตร์ ว้ายตัวใหม่อีกแล้วทุกคนมันระบาดจริงๆนะเนี่ยอีนักขุดเหมืองนะ ตัวมันโกงอะเนาะทั้งแบบโซนไม่ให้เข้าไม้ได้โซนแบบมี damage เสริมอะไรแบบเนี้ย แบบโอ้ my god มันโกงอะแล้วประเด็นคือสามารถพุ่งได้ด้วย Amazing พุ่งไปหาอีเตอร์อะแบบโคตรโกงอะ ตัวอะไรครบเครื่องมากอะทั้ง damage ทั้ง ใช้ในการเดินทางเอาเพื่อนตายหา <laughs> ว้ายเข้าจริงจัง มาดูกันว่าเขาจะช่วยกันได้ไหมนั่นไง <laughs> ช่วยออกจากเก้าอี้ปุ๊บแดงจึงคืงเลยช่วยออกมาปุ๊บ ไถเป็นสีแดงเลยไม่ทันได้ทำอะไร อย่างน้อยก็ยื้อไว้ได้20วิเนาะ มั้งใช่ไหมไถอยู่20วิแหละ เดี๋ยวเราไปปั่นตรงกลางตรงกลางไม่มีเครื่องนี่จะไปปั่นอะไรออกก่อนไปปั่นเครื่องเชื่อมแล้วกันที่เพื่อนเชื่อมมาว้ายอะไรอะ ตายหาแล้ว เสียเดินสู้ๆนะคะคิดแล้วว่าสงสารมากนางยังไม่ได้เล่นอะไรเลย นะแล้วก็มาปั่นครับสวัสดีค่ะอุ๊ย ส่งไปฝั่งโน้นได้ไหม อุ้ยทำไมหลุดอ่ะ เขาไปไล่ตบลูก้าเหรอ ทำไมมันหลุด น่าจะไล่ตบลูก้านะ เออ ลากไกลเกิน เออ ใช่จริงด้วย เขาเอาไปไล่ตบลูก้าแน่เลย มันหลุด งั้นเราก็ปั่นไปคาจังหวะนี้ เหลือเครื่องเดียวปะ เครื่องนี้เสร็จกับเครื่องนั้นเสร็จก็จะเหลือเครื่องเดียว เออ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ยังตานี้ยังไม่ได้ดื่มอะไรยังไม่ได้โชว์เอฟเฟกต์ตานี้น่าจะเจียกว่าตาเมื่อกี้ไหม <laughs> ตาเมื่อกี้ยังดูได้ดูเอฟเฟกต์อุ้ยหัวใจเต้นอะไรอ่ะว้ายว้าย อีแก่ อีนี่ว้ายเพื่อน เออเลิศพับใส่มันไปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังไงก่อน พังกำแพงพังกำแพงหาที่จุกตรงนี้มันไม่มีอะไรจุกเลย ว้ายไฟแดงๆมันไล่ค่ะหยอกไล่ เหี้ยว้าย มันปาอีเตอร์ใส่หยอยหยุดเดี๋ยวนี้ค่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะอีแก่ โอ้ย ยังไงคะว้ายดื่มเหล้าค่ะว้ายเอฟเฟกต์ฉ่ำมากกระเทยเนาะอุ้ยมีน้ำใจใส่ต้องขึ้นพื้นด้วยสูงสูงสูงอุ้ยสวยอ่ะเอฟเฟกต์สวยเพิ่งได้กินตานี้ตามเมื่อกี้ไม่ได้กินหรือเปล่าวะเออน่าจะไม่ได้กินแหละ ว้ายเอาพูดละเปลี่ยนเป้าหมายไม่เอาละงง กินเหล้าเข้ามาตรงนี้หายเลย ยังไงคะ นางไปไหนแล้วอะนางน่าจะมาแถวนี้นะอุ้ยอุ้ยพูล่าอยู่ใกล้ๆฉันเครื่องจะเตรียมแล้วปะ ลูก้าปั่นแหละ ว้าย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 อะไรอะ เขาทุบกันมาฉ่ำเลยน่ากลัวมาก ฉันจะมาแทงให้นะคะว้าย บิงยัดเลยว่ะ สวัสดียังไง ลูก้าลูกต้องปั่นแล้วนะถ้าไม่ปั่นไม่มีใครโอ้โอ้โอ้ my god เอา ว้าย ว้ายไม่ใช่ลูก้าสิลูก้าโดนไล่ฉันเพิ่งเห็นโอ้ my god นะไม่อยากคนปั่นจุดได้เรียกหูมากดีนะพับไม้ให้เพื่อนทันอะ โอ้ยเกือบขิดแล้วไหม ออกไม่ได้รู้ทางลับอยู่ตรงนี้กดบอกเพื่อนก่อน เดี๋ยวไปเปิดประตูดีกว่า ว้ายมันปามาโซนอ่ะมันดึงมาด้วย ยังไงคะอ้าวยอมแพ้อีกแล้วโอ้ my god เป็นอะไรกันเอ่ยฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god ทุกคนมันก็สวยเนาะประดับเนี่ยมันก็คือมันเลิศอ่ะมันแบบน้ำความแบบอนิโมอนิเมะอนิมออนิเมะเอาทุกคนมันเก๋เวอร์น้ำมันเป็นแบบฟ้าๆเหมือนในการ์ตูนอะไรสักอย่างนะเราก็จำไม่ได้เนาะแบบฟ้าๆชมพูชมพูม่วงเออมันก็เลิศแบบสวยอะฉ่ำเลยเราชอบเอฟเฟกต์ตอนกินน้ำวิ่งอะกินน้ำแบบ speed อะแล้วแบบ เท้าเรามีน้ำอะเหมือนเกตดี <laughs> เออก็แบบสวยอะเราว่ามันสวยอีกแบบหนึ่งเนาะใส่ skin นี้มาเล่นเนาะเออแบบตอนเรากินอะไรแบบเนี้ยเอฟเฟกต์หน้าจอขึ้นมาเต็มเลยมันเลิศมากขี่ใหม่เกลื่อนเซิร์ฟมากเราไม่รู้ว่าจะแบบทำยังไงดีเออ ผีใหม่แม่งเกินเซิร์ฟอ่ะน่ากลัวด้วยโอ้ขอให้ทุกคนแบบอยู่รอดกับผีใหม่นะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่ นัก <laughs> ผี hunter ใหม่นะขุดสำรวจแร่เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย